สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนล สวัสดีพี่สวัสดีน้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ บักถั่วนะครับ ปลูกใส่หลุมแตงกวานะครับ ได้บักแตงกวาไปแล้วนะครับ ปลูกมาอยู่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ ก็หมดหุ่นมันแล้ว ก็เลยดึงให้มันแห้งแล้วเอามาโยงขุมใหม่ เพาะบักถั่วใส่ถาดไว้นะครับ เป็นบักถั่วลำน้ำพอง 2 นะครับ เป็นถั่วเนื้อนะครับ แล้วเฮาก็เอามาปลูกนะครับ ปุ๋ยที่เฮาให้บักแตงไปนะครับ ช่วงปลูกบักแตงมันก็ยังหลงเหลือนะครับ ก็สามารถ บักถั่วก็เก็บขึ้นมาใส่เลยนะครับ บ่ได้ค่อยได้ใส่ปุ๋ยดอกครับเนี่ย ยังงามอยู่นะครับ แตงกินบ่หมดพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้ก็มาเบิ่งก็เป็นตาสะออนนะครับ นี่ ผมก็มาไล่เด็ดยอดนะครับ นี่ เด็ดยอดแรก เด็ดเพื่อหยัง เด็ดเพื่อว่าสิให้มันแตกแขนงหลายนะครับ เนี่ย นี่ยอดแรก แล้วก็บ่ต้องเด็ดอีกนะพี่น้อง เพื่อว่าสิให้ติดดกนะครับ เนี่ย ที่ไล่มาเนี่ยนะครับ นี่ ยอดนี่ก็เด็ดแล้ว ยอดนี่ก็เด็ดแล้วนะครับ อีกบ่เกิน 2-3 มื้อนะครับ ถั่วก็สิแตกแขนงออกมาเต็มเลยนะครับ ก็สิใหญ่ไวนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ย เฮาก็บ่ได้บำรุงอิหยังมากมายนะครับ ตัวนี้ปลูกหลังสงกรานต์พี่น้อง ผ่าแล้งมานะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง ใบก็สดใสนะครับ เขียวดีนะครับ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหยังมากมายดอกนะครับ เนี่ย นี่พามาเบิ่งนะครับ ปกตินี่บักถั่วนี่สิมักเป็นไวรัส เป็นใบด่างใบเหลืองนะครับ ปลูกหว่างช่วงมกราหว่างหั้นกะได้บ่เต็มที่เด้พี่น้อง เป็นไวรัสนะครับ เลยลองมาปลูกอีกช่วงสงกรานต์ หว่างช่วงหลังสงกรานต์นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ บ่มีต้นที่เป็นไวรัสเลยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าถืกจังหวะมันนำนะครับ เนี่ย แมลงศัตรูพืชก็บ่ค่อยมีหยังมากมายนะครับ เนี่ย อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ พอตาเฮาเด็ดยอดแล้วนะครับ นี่ ช่อดอกกำลังที่ออกนะครับ ทั้งแขนงนะครับ ก็ที่เต็มค้างเลยนะครับ นี่ หนาปึ๊ดเลยล่ะนะครับ บางที่ค้างเอาบ่อยู่พุ้นล่ะนะครับ เนี่ย เป็นจั่งซี้นะครับ ถามว่าบ่เด็ดยอดได้บ่ ได้คือกันนะครับ มันก็เป็นสูตรเฉพาะนะครับ สูตรเฉพาะ สำหรับนักวิชาการเพิ่น มาถ่ายทอดวิชาความรู้ไว้ให้นะครับ ผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด็ดยอดกับบ่เด็ดยอด มันก็แตกต่างกันนี่นะครับหนึ่งล่ะเก็บได้โดนสอง แขนงก็หลายนะครับ ติดดกนะครับเนี่ย จังซี่นะครับแขนงจังซี่ก็บ่ได้เด็ดเด้ครับนี่ เขาก็เด็ดแต่ยอดแรกมันนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ย บางท่านก็สิสงสัยว่าเฮามาปลูกใส่หลุมเดิมบักแตงมันสิบ่เป็นโรคติครับว่าซั่นมันก็มีปกติครับมันก็บ่ได้ดูแลหยังมากมายนะครับเนี่ย ก็แต่ว่าเฮา มันดูแลรักษา สังเกตว่ามันเป็นอิหยังมีอิหยังมาทำลายบ่แค่นั้นนะครับเนี่ย ฮอยเด็ดยอดนะครับยอดค้างไว้นะครับนี่ เราเด็ดออกไปเลยนะครับ ก็แค่นั้นนะครับการดูแลรักษาถั่วนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ดีพี่น้องเนี่ย นี่ นะครับ ตลอดแนวนะครับ ตอนปลูกบักแตงนี่ที่ปลูกเป็นล็อกใหญ่แต่ว่าผมแบ่งครึ่งนะครับเนี่ย ทั้งหมดมันเป็น4ร่องก็สิอยู่8แถวนะครับ ล็อกทั้งพุ่นก็ที่รื้อปลูกบักแตงนะครับเพาะไว้อยู่นะครับ เนี่ย อื่นก็สิได้มาเอาหญ้าอยู่หลุมออกนะครับพี่น้องเนี่ย การดูแลรักษานะครับ ระบบน้ำก็ระบบเก่า สายน้ำหยดเก่านะครับเนี่ย เราต้องที่ลงบักแตงมื้ออื่นก็สิได้ มาถอนหญ้าย่องดินไว้นะครับ เตรียมปลูกบักแตงคือเก่าแล้วพี่น้อง สำหรับตัวนี้ก็ปลูกบักถั่วนะครับ เสมอริบเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวกะทิลงอัปเดต ความ คืบหน้านะครับในการเจริญเติบโตของถั่วให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับพี่น้องนี่ ถั่วกำลังงามกำลังเดิน ยอดเดินดีนะครับ เนี่ย จังซี่เอาเด็ดออกนะครับ แตกกระแหนงนะครับเนี่ย เขียวสดใสนะครับ เบิ่งแล้วก็ เจริญหูเจริญตานะครับพี่น้อง ดูแลง่ายนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับสวัสดีครับ